มีท่านนายกสาครคงสุขนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลกาบเชิงในการดูแลประสานงานบริการด้านต่างๆนะครับแล้วก็นายวิทูลจำปาทองตามจุดหลักต่างๆนะครับวันนี้ก็มีหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานจากทางทหารนะครับก็ได้เตรียมสิ่งของเพื่อที่จะมามอบความห่วงใยให้กับผู้อพยพ
ช้อนใหญ่ช้อนใหญ่ เริ่ม อ่าวันนี้ได้อพยพมาพักพิงที่นี่ก็มามอบที่นี่เลยท่าน ประกันสังคม อยู่มาตราสามสามอันนี้เขาอยู่ในมาตราประกันสังคมสามสามทำงานให้องค์กรมานานเป็นระดับหัวหน้าช่าง นั้นเมื่อ เข้ามา ได้ ความสุขความ แต่ลำบากนิดนึงเพราะต้องอพยพมา แต่ว่าไม่เหงาเพราะพี่น้องเยอะแต่มันก็ไม่สบาย ใช่ไหม หมด เออมีเนาะ ท่านอธิการด็อกเตอร์สำเนาท่านใจดีเพิ่นกับประกาศนะ ให้คนมาบริจาคมาครู